เปิดตัวห้าสิงห์จุฑาเทพ และภรรยาในดวงใจเทวพรหม ใครเป็นใครเช็คเลย หลังจากที่เปิดตัวเหล่านักแสดงจากละครชุดดวงใจเทวพรหม ภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ที่กระแสแรงแจ้งเกิดนักแสดงระดับซุปตาช่องสามไปเมื่อหลายปีที่แล้ว ซึ่งพระเอกนางเอกรุ่นใหม่แต่ละคู่นั้น เรียกว่าพอเปิดโฉมหน้าและรายชื่อมา ก็เกิดกระแสฮือฮาอย่างมากก่อนหน้านี้ นำมาโดย ละออจันทร์ กลัฟ คณาวุฒิ จีน่า ญีนา ขวัญฤทัย ไมกี้ ไมค์ ปณิธาน ญดา นริลญา ใจพิสุทธิ์ เทศไมรอน อุ้มอิสยา ดุจอัปสร กองทัพพีค มิ้นท์ รันรวี พรชีวัน เก้านพเก้า พีพี ปุณปรีดี ล่าสุดโลกโซเชียลมีการเปิดตัวนักแสดงรุ่นใหญ่ที่เตรียมรับบทเป็นห้าสิงห์จุฑาเทพ และภรรยาของเขาในรุ่นพ่อแม่แล้ว ซึ่งเหล่าห้าคุณชายและคุณภรรยาประกอบไปด้วยคุณชายธนาธร หม่อมหลวงระวีรำไพ คุณชายปวรรุจ หม่อมเจ้าหญิงวรรณรสา คุณชายพุทธิพัฒน์กรองแก้ว คุณชายรัชชานนท์ เจ้าหญิงสร้อยฟ้า และคุณชายรณพี เพียงขวัญ รวมไปถึงบทร้ายจากตระกูลเทวพรหมเมื่อภาคที่แล้ว จะได้นักแสดงคนไหนมารับบทไหนกันบ้างไปดูกันเต็มๆเลยจ้า